นี่ตอนนี้เราก็ ตกหมึกอยู่ รอพี่เขาตกหมึกเห็นไหม ระหว่างรอดูพลุนะเราก็ตกหมึกไปพลางๆก่อนนะทุกคน <laughs> ทำอะไรวะ เอาพี่
หมึกจะมาไหม มีเป็นร้อยไม้อย่างนี้ วันนี้จะได้กินไหมหมึก
ทำไมอะทำไมถึงไม่ได้กินอะ
ไม่ได้กินแน่นอน ถ้าเบ็ดเป็นอย่างนี้คงไม่ได้กิน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บนแพตกหมึกนะคะ อยู่กลางทะเลพัทยาเลย วันนี้พิเศษของมันก็คือเราจะมาดูพลุกัน มันเป็นงานจัดพลุของปีนี้นะ มันจะมีวันที่ ยี่สิบหก แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด นะของเดือนพฤศจิกายน นะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่บนนี้แล้ว แล้วก็ระหว่างรอตอนประมาณสองทุ่มเขาก็จะมีพลุให้เราเนาะ น่าน่าจะนานอยู่เหมือนกันเนาะ
นาน ก็มันจะมีสะเออ
ประมาณสองชั่วโมงได้
ก็ไม่รู้เรามันมีพูสามสี่รอบอ่ะ
ใช่
รอบแรกมันกี่ทุ่มมาสองทุ่มใช่ไหม
สองทุ่มเริ่มรอบแรกสองทุ่ม
เออ เออ
ก็ดูดิว่ามันจะอลังการแค่ไหน เพราะปีที่แล้วเราก็มาแต่เรามาดูแป๊บเดียว
เออเดี๋ยว
เนาะประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มเนาะอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูบริเวณรอบๆนะ แล้วเดี๋ยวจะไปดูการตกหมึกของบนแพนี้กันว่ามันจะเป็นแบบไหน
อืมเดี๋ยวดึกๆเราก็มาดูกันว่าพลุจะสวยแค่ไหน เออโอเค
ใช่ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในเรือนะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูรอบๆเนาะที่เขาตกหมึกกันไป เราจะพาเพื่อนๆไป บรรยากาศดีมากอ่ะทุกคน แล้วก็มีแสงสีในการตกหมึกจริงจังมากอ่ะเนอะ
ต้องถามว่าได้หมึกกันไหม
ให้แต่มันว่าคลื่นมันแรงนะ ไม่ได้หมึกง่ายๆหรอก ไปหาน้องตองกันดีกว่า ไปดูน้องตองมันตกหมึกได้กี่ตัวแล้ว นี่ตอนนี้เราก็มานั่งตกหมึกกันแล้ว จริงจังมากได้กี่ตัวแล้วน้องตอง ยังไม่ได้เลย ยังไม่ได้เลยสักตัวเพราะว่าคลื่นมันแรง ไม่เจอหินอีก ไม่เจอแล้วบ้ามันอยู่กลางทะเลแล้ว
ไม่เหวี่ยงไปลึกๆอ่ะ
นี่เป็นไงล่ะ ว้าว โอ้โหย เป็นไงล่ะเพื่อนๆ มันต้องมีแสงสีด้วยนะ เพื่อให้หมึกมันมาเกาะมาเล่นไฟ จะได้ไหมจะได้ไหมลุ้นกันลุ้นกัน ได้เหรอ นี่คนเขาก็จะตั้งหน้าตั้งตาตกหมึกกันเยอะมาก บริเวณภายในเรือ ประมาณนี้เลยทุกคน <laughs> ทำอะไรวะเอาพี่
หมึกจะมาไหม มีเป็นร้อยไม้อย่างนี้ วันนี้จะได้กินไหมหมึก
ทำไมอะทำไมถึงไม่ได้กินอะ
ไม่ได้กินแน่นอน ถ้าเบ็ดเป็นอย่างนี้คงไม่ได้กิน เดี๋ยวไปเดินต่อ
ได้แล้ว
เนี่ยเดินแถวๆนี้นะเนี่ยริมเก้าอี้
บริเวณรอบๆก็สวยเนอะเห็นบนเกาะบนอะไรอย่างเงี้ย ลำนั้นสวยอ่ะตกหมึกเหมือนกัน
ไปดูตรงนู้นกันไป
ป่านนี้คงไม่มีใครขึ้นมาแล้วมั้งเนอะ
ไม่มีแล้วหมดแล้วมั้ง
หมดเวลาแล้ว
ขึ้นรอบสุดท้ายนี่
ใช่ไหมเราขึ้นรอบสุดท้ายรอบหกโมง
ใช่
อันนั้นน่ะ อยากขึ้นอันนั้นน่ะเป็นแพตกหมึกเหมือนกันแต่ก็ราคาก็น่าจะแพงอยู่เหมือนกันนะมันไม่เหมือน
สี่ร้อยไม่แพงหรอกมั้ง
มันไม่เหมือนแพการแบบนี้
เออ อันนี้แพการนะ
เราเรียกว่าแพกาญจนบุรี
<laughs>
บนนั้นก็เหมือนกันบนนั้นก็ไม่มีตกหมึกเนาะไอ้ลำใหญ่อะ
อืม
บริเวณรอบๆก็จะประมาณนี้
อืม
นี่เพิ่งเคยตกหมึกกลางคืนแบบนี้ครั้งแรกเนาะแต่บริเวณรอบๆก็จะเป็นริมฝั่งพัทยาหมดเลย
อืม อืม
ก็เดี๋ยวเราไปรอดูพลุกันไป
เดินไปริมนู้นดูกัน เดี๋ยวเราจะได้เห็นว่า อ่า เขาจะขึ้นพลุตรงไหน นี่นี่มานี้ก่อน
เออตรงนี้วิวดีนะเนี่ย จริงๆต้องต้องมาตกหมึกตรงนี้ก็ได้นะเว้ย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว นะครับ
เห็นไหมสวยจังเลย วิวดีวิวสวยมากอ่ะ และอากาศดีด้วยเนาะเย็นเย็น ฟินฟินตอนนี้กี่ทุ่มแล้วอ่ะ น่าจะประมาณทุ่มกว่าๆแล้วเดี๋ยวพรุ่งก็จะเริ่มละ บรรยากาศดีมาก
นี่นะครับ อันนี้คือ ริมหาดหาดพัทยานะครับ พัทยาเหนือ นี่รอบเลย เดี๋ยวเราจะเห็นพลุ นะครับ มาอย่างนี้เลย นะครับ เดี๋ยวดึกเรามาดูกันสองทุ่มเรามาดูกันว่าพลุจะ สวยงามอลังการแค่ไหน นะครับ
ไม่ใช่น้องตูน
เออนั่นเออนั่นแหละ
สวยมากอะแต่มันดูไกลว่ะ ไม่มาดูไกลไปวะ ตอนนี้เรากำลังจะกลับเข้าฝั่ง อะไรนะ ด้วยอะไรนะสปีดโบ๊ทลำใหญ่มาก ลำดูบริเวณรอบๆได้ไหม รอแป๊บรอก่อนสามสิบคนใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไปแล้ว let's go let's go
ไปแล้ว ดูดูฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ไปแล้วครับ กลับแล้วกลับแล้วว้าว
ว้าวเนี่ยแหละเนี่ยแหละอยากไปอันเนี้ย น้องตอนนี้มันไม่ค่อยแบบว่าเยอะเลยนะ คนน้อยนั่งสบายนะแม่นะ ว้าวดูข้างหน้าสิ หลังจากเมื่อคืนที่เราดูพลุกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราก็อยู่ที่บ้านตรงๆก่อนกลับนะเราก็จะมาเล่นน้ำฟินๆคลายร้อนกันซะหน่อยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะถ้าเกิดคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนก็คอยติดตามดูได้นะจ๊ะบ๊ายบาย